พูดนะ <laughs> พี่น้องเบิ่งอหย่างบู๊ยต้มปลาสูตรใหม่ ใส่
ใส่ฮอด
ไอ้
หน่วยบัก
หน่วย
หน่วยมอน
ใบหม่อนนำครับหน่วยหม่อน มันมีที่เด็ดใส่น้ำครับผมนี่ สมุนไพรเพิ่งปลดล็อกมันมาครับผมจัดไปเป็นยา ต้มปลายี่สกครับมื้อนี้พี่น้องนี่เด้อเทคนิคการต้ม ถ้าว่าอยากให้ก้างหลายก็ต้องบั้งแบบนี้ครับ
บ่แม่นว่าคิดสู้ไปดังไฟเลย
เคล็ดลับเคล็ดลับนี่ บั้งดีๆครับผมยี่สกตกมาใหม่ๆ
กินตาออกบ่ไหวเด้
มีที่เด็ดใส่น้ำครับผมนี่ สมุนไพรเพิ่งปลดล็อกมันมาครับผมจัดไปเป็นยาสมุนไพร น้องเอ้ยไม่ต้องว่าบอกเราว่าหยังครับผมนั่นละ กินแล้วหัวเตอหัวเตินพี่น้องเอ้ยสูตรนี่ต้มปลาใส่สมุนไพรไทย นี่น้ำ
ย่างถือ
ต้มเฮา
นี่คุณบอกว่านั่น
น้ำต้มเฮาก็ เดือดเรียบร้อยแล้วครับผมเครื่องหยังเขาก็ใส่เรียบร้อย ที่เด็ดก็คือสมุนไพรไทย ปะทะใบหม่อน เอาใส่ปลาลงไปครับอันนี้ นี่ครับ บั้งละเอียดแบบนี้เลยครับนี่รับรองก้างหายแน่นอน โอเคครับผมรอติดตามตอนต่อไป อันนี้ปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วครับผมปิดท้ายด้วยนี่ครับ ใส่มือนะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่ได้เด้เจ้า
นี่ใส่แล้ว
ต้นหอมผักชีครับผม ใส่ปิดท้ายลงไป
ไปบุญบ้านกับเราเราเฮ็ดใส่เบิดแล้ว
<laughs> เป็นไง เสร็จพิธีเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับผมแต่ก็ให้เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวครับผม
ต้มตอนแรกโอ้ยเงินเขาบัญชีบ่มี
ตอนนี้ปลา
มันมีอยู่มีหน่อยพอได้ใช้
เอากับ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวครับพี่น้องคุณนะ เป็นตาแซ่บวะครับผม
เออมันมีแต่พอได้ใส่
มาอีกเปียงหนึ่งคุณนะ นี่ครับสูตรนักตกปลา ปลาสดๆหวานๆเลยครับผม
ถึงรางวัลที่หนึ่งนี่ก็ยังไข่เนี่ย
ต้มใส่สมุนไพรไทย แซ่บแน่นอนมาเนอะครับพี่น้องมากินต้มปลาน้ำกัน สุดยอดสุดจัดประหลัดบอกพูดนะ <laughs> พี่น้องเบิ่งอหย่างบู๊ยต้มปลาสูตรใหม่ ใส่
ใส่ฮอดหน่วยบัก
ไอ้ หน่วย
หน่วยมอน
ใบหม่อนนำครับหน่วยหม่อนมันเบอรี่นะครับนี่หน้าตา ที่เด็ดเลยนี่ มาครับพี่น้องมากินต้มปลาน้ำกันครับผมนี่
บ่แม่นปลายี่สก
ต้มปลายี่สกใส่
ไป
หน่วยหม่อนครับพี่น้องสูตรเซฟสุรการ พร้อมสมุนไพรไทย
โทรหาปลาบุญอีกเพราะว่า
แซ่บแซ่บแน่นอนครับผม
บอกนิทานกัน